อือหือ แค่ท่าเช็ดกระจกยังเซ็กซี่ขนาดนี้ ถ้าอย่างอื่นเนี่ยจะขนาดไหน บอกได้คำเดียวเลยว่า ใจคอไม่ดีเลยแฮะ คำเตือนของคลิปนี้นะครับ มีเนื้อหาการสปอยและภาพต่างๆนานา ถ้าไม่ชอบก็กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย และวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสปอยให้ฟังกันอีกแล้ว จะเป็นอย่างไรเมื่อเพื่อนข้างห้องที่ย้ายมาใหม่ดันเป็นสาวสุดเอ็กและเซ็กซี่ จะเป็นอย่างไรเนี่ยก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลย เปิดเรื่องมาเลยนะครับที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังกินข้าวเช้าอยู่ ซึ่งผมเนี่ยจะขอเรียกว่าพระเอกเลยก็แล้วกัน สักพักเนี่ยเพื่อนมันเนี่ยก็ได้โทรมา ระหว่างที่คุยกันเพลินๆเนี่ยพระเอกของเราก็ได้หันไปเห็นสาวข้างห้อง บอกได้คำเดียวเลยว่าสวยมาก พระเอกเนี่ยจึงรีบวางสายเพื่อนแล้วก็ยืนอึ้งไปพักนึง ซึ่งเธอเนี่ยก็คือนางเอกของเรื่องอ้อไม่สิจะว่าไปเนี่ยเธอเองก็น่าคุ้นๆเหมือนกับแฟนในจินตนาการของผมเลย ก็คือนางเอกคนนี้นะครับเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ เธอเนี่ยก็เลยต้องรีบทำความสะอาดเพื่อจะรีบย้ายเข้าอยู่ โดยที่เธอเนี่ยไม่รู้เลยว่ามีคนเนี่ยแอบมองอยู่ นางเอกเนี่ยทำอะไรจนเสร็จ พระเอกเนี่ยก็ยังไม่เลิกมอง แม่สายตามึงนี่ก็หื่นเหมือนกันนะเนี่ย และเมื่อนางเอกได้ทำความสะอาดบ้านเสร็จเนี่ย เธอก็ได้แต่งตัว เตรียมตัวที่จะออกไปข้างนอก แต่พระเอกของเราเนี่ยก็ยังไม่เลิกมองสักที จากนั้นเนี่ยภาพก็เลยตัดไปในตอนดึก ซึ่งตัวพระเอกเนี่ยก็นอนไม่หลับกระสับกระส่าย เลยลุกมาเปิดหน้าต่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือบาดใจเต็มๆ เพราะว่าเธอเนี่ยมีแฟนแล้ว ตัดภาพไปในห้องนอนของน้องเอมี่จังกับแฟน เหมือนว่าแฟนเนี่ยจะซื้อชุดนอนไม่ได้นอนมาให้ แต่ก็ดันดื่มเยอะไปหน่อย น้องเอมี่จังของพวกเราเนี่ยก็เลยยังค้างๆอยู่ จึงมานั่งทำร้ายตัวเองอยู่ริมหน้าต่าง สักพักเนี่ยเธอก็เริ่มรู้ตัวว่ามีคนแอบมอง เธอเนี่ยจึงรีบเดินไปปิดหน้าต่างทันที และภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปในวันรุ่งขึ้น เธอเนี่ยก็ได้กลับมาจากตลาด ระหว่างทางที่เธอกลับมาเนี่ยก็ได้เดินชนกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยมันก็เดินชนแล้วไม่ขอโทษ แถมยังตวาดใส่น้องเอมี่จังของพวกเราด้วย แล้วก็บังเอิญพระเอกของพวกเราเนี่ยก็ได้เลิกงานพอดี จึงรีบวิ่งเข้ามาช่วย พระเอกเนี่ยก็ได้พาเอมี่จังกลับบ้าน พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็ได้ทำแผล แต่ก็เหมือนเอมี่จังเนี่ยจะสงสัย เพราะว่าพระเอกเนี่ยหน้าตาคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นที่ไหนสักที่ เธอเนี่ยจึงได้ถามไปว่า นี่คุณเป็นคนที่ไหนกัน แต่พระเอกของพวกเราเนี่ยก็แกล้งโกหกว่าผมไม่ใช่คนแถวนี้ แล้วหนังเนี่ยก็ได้ตัดภาพไปในตอนดึก ตกดึกมาเนี่ยพระเอกของพวกเราก็ไม่ทำอะไรเลย เอาแต่ยืนมองเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเธอเนี่ยก็เลยเล่นโยคะให้ดูซะเลย แล้วเธอเนี่ยก็รู้แล้วด้วยว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยก็คือคนที่อยู่ตรงข้ามห้อง เธอเนี่ยก็เลยโทรหาพระเอกเลยครับ บอกว่าต้องการความช่วยเหลือ พอดีไฟที่ห้องมันเสีย ช่วยมาเปลี่ยนหลอดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ พระเอกเนี่ยก็รีบตอบตกลง ได้ครับ จะไปเดี๋ยวนี้ พอมาถึงเนี่ยก็เปลี่ยนหลอดไฟ แต่คิดไปคิดมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยละกัน แล้วหนังเนี่ยมันก็ได้กินเวลามือเราไปอีก1ชั่วโมง จากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาในตอนเช้า ตัวเอมี่จังของพวกเราเนี่ยก็ทำความสะอาดบ้านตามปกติ แต่จุดพีคคือเธอเนี่ยมายืนโทรหาพระเอก พร้อมกับบอกว่าวันนี้เนี่ยว่างนะจ๊ะ แล้วภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปในตอนเที่ยง ตัวพระเอกของพวกเราเนี่ยก็ได้มาตามนัด เอมี่จังเนี่ยก็รีบวิ่งไปเปิดประตู คุยกันได้ไม่ถึง2คำแล้วหนังเนี่ยมันก็ได้กินเวลามือเราไปอีกแล้วครับท่านผู้ชม จากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาในคืนถัดไป ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนของเอมิจังเนี่ยไปโดนตัวไหนมา กลับมาถึงก็จับนางเอกของเราเนี่ยอมกระสวยเลยกระช่องกันแบบ ซึ่งตัวพระเอกเนี่ยก็ได้แอบดูเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือตอนที่แฟนของเธอหลับเนี่ย เธอก็ได้มาหาพระเอกถึงห้อง เหมือนว่ารอบนี้เนี่ยจะโดนยกกว่าเดิม เธอเนี่ยก็ได้บอกว่าห้องเนี้ยดีนะ เห็นห้องฉันชัดมากเลย แล้วหนังเนี่ยก็ได้ลงเอยกินเวลามือเราไปอีกแล้วครับท่านผู้ชม แล้วภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปในวันรุ่งขึ้น เธอเนี่ยก็ทำตัวเป็นแฟนที่ดี เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อแฟนของเธอออกไปทำงานเนี่ย เธอก็ได้เดินมาที่หน้าต่าง พร้อมกับบอกพระเอกไปว่า ขอบคุณนะ แล้วหนังก็ได้ตัดจบไปแบบ happy ending เป็นไงกันบ้างครับสำหรับนางเอกคนนี้ ไม่ทำให้ผิดหวังกันอีกแล้วใช่ไหมครับ บอกได้เลยนะครับ ไม่ต้องคาดหวังกับหนังเรื่องนี้ เพราะคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ก็ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ